ทุกเช้า เราก็ มาร่วมกัน ระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เพื่อให้เกิด ความศรัทธา ให้ศรัทธาเราแน่นแฟ้นมากขึ้น ในพระรัตนตรัย และเพื่อเกิดความอบอุ่นใจ เป็นการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยใจที่เป็นกุศล แต่นอกเหนือจากการระลึกถึง พระรัตนตรัยแล้วเนี่ย เราก็ยังมีการ สาธยายถึงความทุกข์ ตั้งแต่เช้านะตื่นเช้าขึ้นมาก็ มาได้สาธยายมาได้ฟังมาได้พิจารณาถึงเรื่องความทุกข์ ความทุกข์นี่เป็น ธรรมะนะ เป็นเนื้อหาคำสอนนะที่ พระพุทธเจ้าเนี่ยเน้นมาก จนบางคนเข้าใจว่าพุทธศาสนานี่ เป็นศาสนาที่เรียกว่าทุกข์นิยมนะ ทุกขนิยม แต่ที่จริง พุทธศาสนานี่ไม่ได้ มองว่า ชีวิตนี้มัน มีแต่เรื่องความทุกข์อย่างเดียว แต่ว่า ความทุกข์นี่มันเป็นสิ่งที่ เราต้องทำความรู้จักต้องทำความเข้าใจ ที่พระองค์สอนเรื่องทุกข์เนี่ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำความรู้จัก เพราะถ้าเรา อยากจะพ้นทุกข์เนี่ยเราก็ต้องรู้จักทุกข์นะ ในอริยสัจสี่เนี่ย ที่พูดถึงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย พระองค์จะตรัสไว้เลยนะว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องรู้นะ หรือว่ากำหนดรู้หรือว่าเข้าใจ ให้ถ่องแท้ เราเรียนทุกข์เรา พิจารณาเรื่องทุกข์หรือเราสาธยายความทุกข์12อาการนะ อันนี้ในด้านหนึ่งก็เพื่อเตือนใจให้เราไม่ประมาทในยามที่เรามีความสุข สบายดีก็อย่าลืมว่า เราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ เราต้องประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจ เราเป็นผู้ที่ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อันนี้เพื่อได้ไม่ประมาทนะเตรียมตัวเตรียมใจไว้ และวิธีการเตรียมตัวเตรียมใจที่ดีคือทำความเข้าใจถึงทุกข์ให้ดีว่า มันเกิดจากอะไร ทุกข์ไม่ได้เกิดจากความไม่แน่นอนผันผวนแปรปรวน ต้องพลัดพรากจากของรักคนรัก อันนั้นเนี่ยมันคือความจริงนะแต่ว่า เหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริงก็คือความ ที่เราไปคาดหวังทุกอย่างให้มันเที่ยง ให้มันเป็นสุขสมบูรณ์พร้อม หรือไปคิดว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ใน การบังคับบัญชาของเราได้ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะ ไม่มีอะไรที่เที่ยงนะเรียกว่าอนิจจังนะไม่มีอะไรที่เป็นสุขอย่างแท้จริงเนี่ยเรียกว่าทุกขัง ไม่มีอะไรที่เราจะควบคุมบังคับบัญชาได้เรียกว่าอนัตตา เป็นความที่เราไม่รู้จักไม่เข้าใจความจริงตรงนี้แหละนะ ที่มันนำไปสู่ความยึดมั่นถือมั่นความหลงผิด และนั่นแหละคือเหตุแห่งทุกข์ ถ้าเรา ไม่ศึกษา ทำความเข้าใจกับทุกข์ให้ดีเนี่ยเราก็จะหลง ยึดหลงอยาก หลงแบก เสร็จแล้วก็เจอทุกข์ร่ำไป แต่เราจะศึกษาทุกข์ได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้อง อาศัยการอ่านการฟังอย่างเดียวนะ มันต้องเจอทุกข์ ของจริงด้วยเนี่ย ถึงจะรู้จักทุกข์เข้าใจทุกข์ โดยเพราะรู้ว่าเหตุแห่งทุกข์ เกิดจากอะไรโดยเฉพาะความทุกข์ใจเนี่ย หลวงพ่อกงมาท่านพูดดีนะท่านบอกว่า ถ้าอยากพ้นทุกข์เราต้องเข้าหาทุกข์ ถ้าเรากลัวทุกข์ เราจะพ้นทุกข์ไม่ได้นะ ใครๆก็อยากพ้นทุกข์นะ แต่ถ้าจะหนีทุกข์ ก็ไม่มีทางจะหนีสำเร็จ ความทุกข์ยังไงมันก็ต้องตามมา ถึงเรา แต่เมื่อมันมาถึงเราแล้วเนี่ยนะ เราก็ต้อง วางจิตวางใจให้เป็น เพราะถ้าเราวางจิตวางใจให้เป็นนะ เช่นเราไม่บ่นไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพาย นะเราตั้งสติได้พิจารณา เราก็จะสามารถก้าวข้ามความทุกข์หรือว่าความทุกข์ก็ทำอะไรเราไม่ได้ที่หลวงพ่อกงมาพูดน่าสนใจนะ ถ้าอยากพ้นทุกข์เราต้องเข้าหาทุกข์นะ อย่าไปรอให้ทุกข์มาหาเรานะเราต้องเข้าหาทุกข์ เพื่อจะได้รู้จักทุกข์ และรู้ว่าเหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันก็ อยู่ที่ใจนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ มันเกิดจาก มัน ไม่ใช่เพราะทุกอย่างมันแปรปรวนผันผวนแต่เป็นเพราะใจเราไปยึดติดถือมั่น เราต้องเจอทุกข์นะเราจึงจะรู้จักทุกข์ และรู้เหตุแห่งทุกข์ หรืออย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็งนะ เมื่อเจอความทุกข์เนี่ยเราก็จะเกิด ภูมิคุ้มกันความทุกข์ขึ้นมาได้ ภูมิคุ้มกันโรคเนี่ยนะ มันเกิดขึ้นไม่ได้นะถ้าไม่เจอเชื้อโรคนะ ต้องมีเชื้อโรคเข้ามาก่อน ร่างกายสัมผัสเชื้อโรคหรือเชื้อโรคเข้ามาในร่างกาย ร่างกายเราจึงจะสามารถผลิตภูมิคุ้มกันโรคนั้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็เลยรอวัคซีนนะเพราะถ้าเรามีวัคซีน ป้องกันโรคโควิดเราก็จะมีภูมิคุ้มกันโรคโควิด ทำให้ มัน ทำร้ายร่างกายเราถึงกับล้มป่วยไม่ได้ นั้นเราจะทำนองเดียวกันนะเราจะ มีภูมิคุ้มกันความทุกข์ได้เราก็ต้องเจอทุกข์ ทุกข์นั้นมีประโยชน์นะ มีประโยชน์ถ้าเรารู้จักพิจารณา ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมี พระอรหันต์มากมายนะที่ท่าน บรรลุธรรมได้เข้าถึงบรมสุข คือพระนิพพานเนี่ยก็เพราะความทุกข์ผลักดัน อย่างนางกีสาโคตมีก็ดีนางปตาจาราก็ดีเนี่ย สูญเสียลูก คนหนึ่งสูญเสียลูกอีกคนหนึ่งสูญเสียทั้งลูกทั้งสามีทั้งพ่อแม่ ในเวลาไล่ๆกัน ทำใจไม่ได้นะ เรียกว่า เกือบจะเสียสติ แต่เพราะทุกข์นี่แหละทำให้ผลักดันให้ได้ไปพบพระพุทธเจ้า นะ เมื่อได้พบพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ตระหนักว่าโอ้ยชีวิตนี้มันเต็มไปด้วยทุกข์นะ ชีวิตนี้เต็มไปด้วยความพลัดพรากมันไม่น่าภิรมย์เลยแล้วขณะเดียวกันก็พบว่ารู้ว่าทุกข์เนี่ยเกิดจากความยึดติดถือมั่น นะ พอท่านเห็นแบบนี้เนี่ย จิตก็บรรลุธรรม เป็นพระโสดาบันเลย ถ้าไม่สูญเสีย ลูกก็คงจะไม่ได้พบนะกับ ธรรมะขั้นสูงจนทั้งได้เป็นพระอริยบุคคล หรืออย่าง ยสกุลบุตรก็เหมือนกันนะ ยสกุลบุตรอันนี้อีกแบบหนึ่ง ไม่ได้สูญเสียนะแต่ว่า เบื่อหน่าย กับชีวิต ทั้งที่มีสิ่งปรนเปรอพรั่งพร้อม สะดวกสบายทุกอย่าง นะมีสิ่งบำรุงบำเรอกามคุณ แต่ก็ไม่มีความสุข รู้สึกเบื่อรู้สึก ว่างเปล่านะชีวิตว่างเปล่า ถึงกับเดินออกจากปราสาท แล้วก็รำพึงรำพันว่าเนี่ยที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ ไอ้ที่นี่เนี่ยจริงๆไม่ใช่สถานที่นะแต่คือใจมากกว่า ในใจนี่มันเต็มไปด้วยความวุ่นวายเต็มไปด้วยความขัดข้อง ก็เพราะความทุกข์นี่แหละจึงผลักดันให้ เดินเรื่อยเปื่อยนะจนกระทั่งได้พบพระพุทธเจ้านะที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน และพอได้ฟังธรรมนี่ก็ บรรลุธรรมเลยนะที่แรกก็เป็นพระโสดาบันนะตอนหลังก็เป็นพระอรหันต์ นี่ถ้าไม่เจอทุกข์นะถ้าชีวิตมีความสุขอภิรมย์ ก็คงจะไม่ได้ พบพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้ไม่ถึงกับพ้นทุกข์ มีรายนึงคล้ายๆกันนะ สันตติอัมมานี่ทำความดีความชอบมาก ให้กับพระเจ้าปเสนทิโกศลนะจนพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย มอบ บัลลังก์ให้7 วัน 7 คืน นะ มีโอกาสได้เป็นพระราชา7 วัน 7 คืนก็ สันตติอัมมาก็เลย ทำการ สนุกสนานบันเทิงโรงรมเป็นการใหญ่ทั้งวันทั้งคืน ทั้งกินทั้งดื่ม ทั้งมีการ ดูการละเล่น สันติตติอำมาตย์เนี่ยก็ ไปชอบนางระบำคนหนึ่ง ให้มา ร่ายรำ ตลอด7 วันเลยนะ เช้ากลางวันเย็นค่ำ ก็เพลิดเพลินนะกับ การร่ายรำ แต่ว่านางระบำเนี่ย ทำงานหนักมากนะ ปรากฏว่าคืนวันที่6มั้ง ก็ถึงกับขาดใจตาย สันตติมาเนี่ยซึ่งกำลังเพลิดเพลินกับ การร่ายรำ แล้วก็มีอาการเมาไม้ด้วย พอเจอแบบนี้เข้าตกใจ แล้วรู้สึกเศร้าโศกเสียใจความโศกนี่มันมาแบบ ไม่ทันตั้งตัวเลย เพิ่งสนุกสนานอยู่ตลอด6วันนี้ เจอความเศร้าโศกไม่รู้ทำยังไง ก็เลยนึกถึงพระพุทธเจ้าซึ่งได้บังเอิญพบกันเมื่อ เช้าวันนั้น ก็เลย ไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะด้วยความโศกเศร้าด้วยความหดหู่ บอกว่าพระเจ้าแสดงธรรมนะ ให้ละ ให้วางไม่ให้ยึดมั่นในขันธ์ห้าเนี่ย สันติเตมานี่ ดวงตาเห็นธรรมนะไม่ใช่ดวงตาเห็นธรรมนะบรรลุธรรมเลยนะเป็นพระอรหันต์เลย ทั้งที่เมื่อคืนนี้ยัง เมาไมาอยู่เลย และทั้งที่เมื่อไม่ กี่ชั่วโมงเนี่ยยังเศร้าโศกเสียใจ นี่ถ้าพ่อไม่พลัดพรากสูญเสียคนรักนะก็ ไม่มีโอกาสได้พบพระพุทธเจ้า นั่นความทุกข์นี่มันก็มีประโยชน์นะมัน สามารถจะผลักดันให้เราเข้าหาธรรมะได้ และตัวมันเองเนี่ยมันก็สอนสัจธรรมความจริงให้กับเราได้หลายอย่าง ทำให้อย่างน้อยเราก็เห็นว่าตระหนักว่าความทุกข์ที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ใจเราวางใจไม่ถูก ยิ่งการเจอความทุกข์เนี่ยมันเป็นส่วนของการฝึกฝนนะ การฝึกฝนตน ถ้าเราต้องการฝึกฝนตนให้ จิตใจเป็นอิสระโปร่งโล่งจากความทุกข์เนี่ยก็ต้องเจอความทุกข์ แต่ธรรมชาติคนเรานี่ก็ไม่ค่อยอยากเจอทุกข์นะ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์เนี่ย ที่เก่งๆเนี่ย หลายท่านนี่ท่านก็จะ พยายามหาความทุกข์มาให้กับลูกศิษย์นะ อย่างหลวงพ่อชานี่ก็เป็นท่านหนึ่งนะ มีเรื่องเล่าว่าตอนที่ สร้างโบสถ์เสร็จใหม่ๆเนี่ย มันก็มีกองดินนะกองทราย นะที่เหลือค้างจากการก่อสร้างเนี่ย เป็นกองใหญ่เลย หลวงพ่อชาก็บอกว่าให้พระทั้งวัดเนี่ย ช่วยกันขนดินเนี่ยไปไว้ที่หลัง อุโบสถนะ ท่านสั่งเสร็จท่านก็ไปนะ ไปธุระที่ ไปเทศที่วัดอื่น พระทั้งวัดนี่ก็ระดมพลกันมานะขนทรายนะใส่รถเข็นแล้วก็ เอาไปไว้ไปกองไว้ที่ หลังโบสถ์อย่างที่หลวงพ่อชาสั่ง แต่ว่า ดินเนี่ยมันกองใหญ่มากเลยนะ ต้องใช้เวลาถึง3 วันนะ กว่าจะขนเสร็จแดดก็ร้อน ทำกันทั้งวันเลย นะ แดดร้อนๆเนี่ยกว่าจะเสร็จนี่ก็3 วันเต็มๆนะ เหนื่อยกันมาก บอกว่าหลวงพ่อชาท่านกลับมาท่านก็บอก ขออภัย ช่วงที่พอทำเสร็จเนี่ย บอกว่ารองเจ้าวาดเนี่ยมาเห็น กองดิน นะ ก็บอกว่า วางตรงนี้ไม่ได้มันไม่ถูก มันต้องไปกองขนไปกองไว้อีกที่หนึ่ง สุดท้ายเนี่ยพระทั้งรูปเนี่ยพระทั้งวัดเนี่ยก็เลยต้อง เหนื่อยอีกรอบหนึ่งนะ ขนดิน ไป ที่จุดใหม่ ใช้เวลาอีก3 วัน แดดก็ร้อนเหนื่อยมาก เสร็จเนี่ยพอเสร็จนะย้ายที่ใหม่เสร็จไม่ทันได้พักเลยหลวงพ่อชากลับมา หลวงพ่อชาเห็นก็บอกอ้าวทำไมมาย้ายตรงนี้ บอกแล้วไงไปย้ายให้ไปไว้ที่หลังโบสถ์ ให้ย้ายกลับไปนะที่หลังโบสถ์ โอ้โหพระทั้งวันนี่ ผิดหวังมากนะแทนที่ได้พักนะ ต้องพากันขนดินนะกลับไปไว้ที่หลังโบสถ์เหมือนเดิม แดดก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยล้ามาตลอด6 วัน ต้องทำอีกนะ อาจารย์พรหมวังโสตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นพระใหม่ นะ ท่านโมโหมากเลยนะ ว่าทำไมทำกันอย่างนี้บริหารวัดกันอย่างนี้ ทำไมพระผู้ใหญ่ไม่คุยกันให้รู้เรื่อง เจ้าวาดว่าอย่างหนึ่งนะรองเจ้าวาดว่าอีกอย่างหนึ่ง อย่างนี้ว่ามันจะเจริญได้ไงพุทธศาสนา มันจะเจริญได้ไงถ้าทำงานกันแบบนี้ ขนดินไปก็บ่นไป สุดท้ายหลุดปากสบถออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็มีพระคนไทยก็ พอเห็นก็เลยพูดเตือนว่าเนี่ยไอ้ปัญหาของท่านเนี่ยคือการคิดมาก โอ้ท่านได้สติเลยนะ ท่านพบว่าโหนี่เราเผลอบ่นต้องมากมายก่ายกอง พอท่านหยุดบ่นนะปรากฏว่าไอ้งานขนดินเนี่ยมันเบาลงเลย รถเข็นนี่มันเบาลงเลยพอหยุดบ่น นี่ท่านเลยรู้แล้วว่าเนี่ยปัญหาจริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ งานหนักนะแต่มันอยู่ที่ใจที่มันบ่นใจที่มันไม่ยอมรับใจที่มันผลักไส พอใจหยุดบ่นนะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นทำปัจจุบันให้ดีที่สุดได้นี่โอ้มัน ความทุกข์มันเบาเลย หลวงพ่อชานี่ท่านก็พยายามหาทุกข์มาใส่ลูกศิษย์อยู่บ่อยๆนะ บางทีก็ใส่ทั้งวัดเลยแต่บางทีก็ ให้เฉพาะบุคคลนะ ที่ วัดหนองประพงเนี่ยถึงวันพระเนี่ยโดยเฉพาะวันพระใหญ่เนี่ยก็จะมีการฟังธรรมปฏิบัติธรรมข้ามคืน การฟังธรรมเนี่ยก็บางครั้งหลวงพ่อชาก็มาแสดงธรรมเองแต่บางครั้งก็ให้ลูกศิษย์มาแสดง และเวลาให้ลูกศิษย์แสดงธรรมนี้ไม่มีการบอกล่วงหน้านะชี้นิ้วไปเลย นะ ลูกศิษย์หลายคนก็ไม่ทันตั้งตัว ก็ต้องนะไปเรียนรู้การเทศนะจากของจริง มีคราวหนึ่งนะหลวงพ่อชาก็ชี้ให้พระอาจารย์สุเมโธ ซึ่งเป็นพระฝรั่งชาวอเมริกันขึ้นเทศ ท่านเองก็พอพูดภาษาไทยอยู่ได้นะ ก็รู้สึกว่าพอไหวนะ ท่านก็พยายามตั้งใจเทศนะ แต่ก็ไม่ง่ายนะ กว่าจะเทศ ครบชั่วโมงนี้ก็เหนื่อยเลยละ พอท่าน ใกล้จะเทศจบนะ ตอนที่กำลังสรุป การเทศอยู่ หลวงพ่อชาก็บอกว่าให้เทศต่อไป อีกชั่วโมงหนึ่ง โหท่าน ตกใจมากเลย เพราะไม่รู้จะเทศอะไรละแต่ครูบาอาจารย์สั่งก็ต้องเทศนะ ต้องหาเรื่องอะไรๆมาเทศ ภาษาไทยก็ลำบากอยู่แล้วไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แต่ก็พยายามนะ จนเทศครบ2 ชั่วโมง พอจะลงหลวงพ่อชาบอกเทศต่ออีกชั่วโมงหนึ่ง นะ โอ้โหคราวนี้ท่านรู้สึกอึดอัดมากเลย นะ ไม่รู้จะเทศอะไรก็ต้องเอาของเก่ามาเทศมาวนไปเวียนมานะ นึกอะไรไม่ออกก็ว่าไปเรื่อย รู้สึกกระอักกระอ่วนลำบากใจมากนะ อึดอัดนะเครียด เวลาดูนาฬิกาก็โอ้โหอีกต้องครึ่งชั่วโมงไม่รู้จะเทศอะไร นะความทุกข์เกิดขึ้นมากมาย พอครบ3 ชั่วโมงดีใจนะใกล้จะลงแล้วหลวงพ่อชาบอกอีกเทศอีกชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ตกลงนะเทศ4 ชั่วโมง ญาติโยมนี่ พอถึงชั่วโมงที่4นี่ไม่มีใครสนใจฟังธรรมนั่นแล้ว นะ บางคนก็หลับบางคนก็พูดคุยกันบ้าง นะที่ลอยไป ออกไปที่อื่นก็มีไปปฏิบัติข้างนอกศาลาก็มี คนเราเวลาเทศต้องการ อยากจะมีคนฟังนะ เพราะฉะนั้นก็พยายามเทศให้ได้ดีๆ แต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้นี่ โอ้ทุกข์มากเลย อันนี้ก็เป็นบทเรียนที่สอน พระอาจารย์สุเมโธนะ เพราะว่า ได้รู้ว่าเนี่ยการถ้าคนเราเนี่ยนะ เจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยสิ่งสำคัญคือการวางใจ ต้องรู้จักครองสติให้ดีแล้วก็ไม่ไปยึดติดถือมั่นในผลของการพูดมาก ถ้าทำปัจจุบันให้ดีเทศให้ดีพยายามทำอยู่กับปัจจุบันให้ได้รักษาใจไม่ให้มีความตื่นเต้น นะไม่ให้ความวิตกกังวลเข้ามาครอบงำเนี่ย มันก็ไม่ทุกข์หรอกนะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยนะ ท่านก็ไม่ได้เรียนรู้ ท่านก็ไม่สามารถจะเรียนรู้จากสิ่งนี้ได้จนกระทั่งได้ลอง ได้เจอ นะแบบฝึกหัดจากหลวงพ่อชา ไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเพียงประดังประเดเข้ามาเนี่ยในระหว่างการพูดบรรยาย4 ชั่วโมงเนี่ย มันได้ให้บทเรียนแก่ท่านมากมาย รวมทั้งได้ฝึกใจท่านด้วยนะว่าไม่ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร นะต้องรักษาใจให้ดี ปล่อยวางในผลของการพูดผลของการบรรยาย คนจะฟังหรือไม่ คนจะชมหรือไม่ก็อย่าไปยึดติดถือมั่นกับสิ่งนั้น นะ และท่านก็ได้เรียนรู้ว่าถ้าหากว่าวางใจให้ดีนะ ไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์ ภายหลังเนี่ยท่านไปบรรยายเนี่ย คนฟังบ้างไม่ฟังบ้างท่านก็ไม่ได้ทุกข์อะไร นะ หรือว่า ไอ้ความกังวลวิตกว่า จะพูดดีไหมนะก็ไม่มารบกวนจิตใจ เพราะว่า แม้ผลการพูดจะเป็นยังไงเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่มันแย่ไปกับตอนที่ท่านได้บรรยาย4 ชั่วโมง นะ อันนี้เป็นวิธีการที่หลวงพ่อชาท่านนะ ท่านทำนะ คือพยายามให้ลูกศิษย์ได้เจอความทุกข์ บางทีท่านก็ ลงมือทำเองเลยยั่วยุให้ลูกศิษย์นะ เจอความกระอักกระอ่วนใจ อย่างมีคราวหนึ่งเนี่ย ถึงวันสวด ปาติโมกข์นะ พระในวัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องท่องให้ได้นะ เพราะว่าถึงเวลาสวดเนี่ยหลวงพ่อท่านก็จะชี้ตัวเลย ว่าให้ใครสวดเพราะฉะนั้นต้องสอดต้องพร้อมเลย มีคราวหนึ่งนะท่านก็ชี้ไปที่พระฝรั่งรูปหนึ่งนะท่านวีรธรรมโม ซึ่งบวชได้ไม่กี่พรรษา ทีแรกท่านก็ไม่แน่ใจว่าจะสวดได้นะแต่ครูบาอาจารย์สั่งแล้วก็ขึ้นสวด ใช้เวลาประมาณเกือบ 30-40 นาทีนะ แต่ก็ผ่านไปได้ตลอด ก็โล่งอกนะหลวงพ่อชาพอท่านลงมาหลวงพ่อชาก็ชมว่า สวดได้ดี นั่นก็ปลื้มเลยนะ ปลื้มเลย ปักต่อไปนะ หลวงพ่อชาก็ชี้ให้ท่านอาจารย์วิรัตธรรมโมสวดอีก อันนี้ท่านเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วก็คิดว่าไม่ยากอะไร แต่ที่ไหนได้นะพอเริ่มสวดไปสักพักนี่ หลวงพ่อชาก็ จะเริ่มนะ ฉุดจีวรแล้วฉุดจีวรของอาจารย์วิรัตธรรมโม นะท่านเทศไปก็ถูกฉุดจีวรไป หลวงพ่อชาไม่ได้ฉุดจีวรเปล่าบางทีก็พูดนะ จีวรเหม็นนะพระฝรั่งนี่ไม่ซักเลยนะเนี่ย พูดแทรกพูดเรียกว่าภาษาชาวบ้านแล้วพูดแซวเนี่ยนะ อยู่เกือบตลอดเลยอาจารย์วิรัตธรรมโมนี่ไม่มีสมาธิสวดเลยนะ ที่เคยคิดว่าสวดได้รื่นไหลเนี่ยตะกุกตะกัก นะเพราะว่ามันต้องใช้ความจำมากนะ ที่เคยภูมิใจว่าฉันเก่งฉันเก่งนะพอเจองานนี้นี่รู้สึกห่อเหี่ยวรู้สึกขาดความเชื่อมั่นในตัวเองไปเยอะเลย นะ ที่จริงเนี่ยหลวงพ่อชาท่านไม่ได้แกล้งนะแต่ท่านต้องการส่งแบบฝึกหัดมาให้ว่า ถ้าเกิดว่า ไอ้การสวดเนี่ยมัน ไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังนะ จะเป็นอย่างไร ต้องการทรมานอัตตานะอัตตาที่ว่าฉันเก่งฉันเก่ง นะพอเจออุปสรรคเข้าเนี่ยแล้วก็ไม่สามารถจะทำได้ดีเนี่ย มันจะทุกข์มากเลยนะไอ้ตัวอัตตาเนี่ย มันจะมีความทุกข์มากว่าโอ๊ย ฉันเทศฉันสวดไม่ดี นะ ท่านต้องการทรมานอัตตานะด้วยการสร้างสถานการณ์ ให้ปั่นป่วน รวมทั้งได้เป็นแบบฝึกหัดให้ท่านได้ อาจารย์วิรัตธรรมโมได้ลองฝึกด้วยนะว่าเนี่ย ถ้าว่ามี ใครมาก่อกวนเนี่ยนะ มีสิ่งมารบกวนเนี่ยจะวางใจอย่างไรให้เป็นปกติได้ อันนี้คือประโยชน์ความทุกข์นะ ซึ่งหลวงพ่อชานี่ท่านก็ ไม่ใช่แค่ ปล่อยให้ ลูกศิษย์เจอความทุกข์อย่างเดียว บางครั้งท่านก็หาความทุกข์มาใส่ให้ลูกศิษย์ด้วย นะ วัดเราโชคดีนะไม่มีอาจารย์แบบหลวงพ่อชานะ หรือโชคร้ายก็ได้นะเพราะถ้ามีอาจารย์แบบหลวงพ่อชาก็อาจจะ รุดหน้าไปแล้ว แต่ว่าถึงแม้ครูบาอาจารย์ไม่โยนความทุกข์มาให้เรา ไม่โยน ไม่สร้างสถานการณ์ให้เรารู้สึก ขัดอกขัดใจหรือว่าปั่นป่วนข้างใน แต่ว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยอย่างที่นี่มันก็มีเรื่องอะไรที่จะ ทำให้เราขัดอกขัดใจหรือไม่ถูกใจเราอยู่ได้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศไม่ว่าจะเป็นสัตว์แมลง ไม่ว่าจะเป็นผู้คน นะ ก็ให้เราถือว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นทุกข์นะอย่างหนึ่ง ที่มาฝึกเรา ไอ้ความขัดอกขัดใจที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นของดีนะ ถ้าว่าเรา รู้จักพิจารณาว่าความขัดอกขัดใจมันเกิดจากอะไร ความปั่นป่วนความกดดันความเครียดมันเกิดจากอะไรเนี่ย เกิดจากสิ่งภายนอกเกิดจากคนอื่นหรือเกิดจากใจของเรา นะที่ไปยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่ไม่สามารถจะยึดมั่นได้ นะ อันนี้เป็นบทเรียนสำคัญนะ และถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะเรียนรู้จักการวางใจให้ถูกต้อง นะ จากสิ่งที่ขัดอกขัดใจทำให้เกิดความทุกข์ทำให้เกิดความติดขัดข้องขัดในใจ ก็เอามา เป็นสิ่งที่ขัดใจให้สะอาด นะขัดใจให้กิเลสมันเบาบางลง ขัดใจให้มัน อัตตาตัวตนเนี่ยมัน เบาบางลง อันนี้มีประโยชน์นะ ซึ่งถ้าเราทำอย่างนั้นได้เนี่ย ใจก็จะ เปิดช่องให้ความทุกข์มาครอบงำได้น้อยลง เพราะฉะนั้นที่ หลวงพ่อกงมาท่านพูดเนี่ยนะสำคัญเลยนะ ถ้าอยากพ้นทุกข์เนี่ย เราต้องเข้าหาทุกข์ เพราะถ้าเรากลัวทุกข์เนี่ย เราจะพ้นทุกข์ไม่ได้ ในยามที่ชีวิตเราปกติเนี่ยก็ต้องเข้าหาทุกข์บ้างนะ เพราะว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยชีวิตเราก็จะเจอความไม่ปกติละ เจอความแก่เจอความเจ็บความป่วยเจอความพลัดพรากสูญเสีย ถึงตอนนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราฝึก นะ วิชารับมือกับความทุกข์เอาไว้ได้หรือว่าสร้างภูมิคุ้มกันความทุกข์เอาไว้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆให้ความทุกข์เหล่านี้มันก็จะมา เล่นงานจิตใจเราไม่ได้ มันก็ทุกข์แต่กายนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์ นะ อย่ารอให้ทุกข์มาหาเรา นะ เราต้องเข้าหาทุกข์ นะ หรือว่า แม้ว่า ทุกข์เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราไม่ปรารถนาแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเมื่อ มันเกิดขึ้นกับเรานะเราก็ทำใจยอมรับมันได้ และถ้าหากว่ายังไม่เจอทุกข์ก็ต้องเข้าหาทุกข์บ้างนะเพื่อฝึกใจให้เข้มแข็งแล้วก็ มีภูมิคุ้มกันความทุกข์ ชาตินี้เพียงเท่านี้นะ